สองมกราปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่สอง ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายและฮะที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้ สวัสดีปีใหม่ฮะ วันนี้วันที่สองยังคงสวัสดีปีใหม่กันได้อยู่เนาะแสงไฟอาจจะไม่คมท่านผู้ชมฮะปอปานั้นยัง เพิ่มแสงสว่างยังไม่พอเลยแต่ว่า มาขอทำรายการแบ่งปันเหรียญกันก่อน นี่คือรายการเหรียญที่ปอปานำมาแบ่งปันกันใน อี พี นี้ฮะท่านผู้ชมก็มีประมาณเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญที่ ไม่ผ่านการใช้งานแต่อาจจะเป็นเก่าเก็บบ้าง แล้วก็ น่าจะเป็นเหรียญเด็ดๆกันค่อนข้างจะเกือบทุกเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมกันเลยณปัจจุบันวันนี้เนาะ อืมเดี๋ยวเราเริ่มรายการแรกกันเลยนะฮะเนาะสำหรับนักสะสมที่อาจจะคอยคอยดูว่าปอปาจะนำเสนอขายเหรียญ อะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ โอเคท่านผู้ชมฮะเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะเหรียญแรกนี้เป็นเหรียญของอ่า พระพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า กิติยาภาท่านผู้ชมฮะประมาณนี้เนาะ ใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมนะปอปาดูตามเพจต่างๆก็เหรียญหนึ่งก็อุ้ยนะ ราคาซื้อราคาขายก็สูงสุดเลยก็เห็นมีถึงสามร้อยบาทเลยท่านผู้ชมฮะแต่ว่าปัจจุบันวันเนี้ยก็ก็ไม่รู้ว่าซื้อขายกันเท่าไหร่ปอปายังไม่เคยขายเลยนะสำหรับเหรียญนี้อ่ะ แต่ว่าสูงถึงสามร้อยแต่บางบางช่องทางก็ ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยอะไรประมาณนั้น อันนี้เป็นเหรียญที่เก่าเก็บท่านผู้ชมฮะจะมีคราบเขียวของอ่าพลาสติกของอัลบั้มนะน่าจะประมาณนั้นนะท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่สองเหรียญอ่ะดูนะฮะ เนี่ยเรามีคราบเขียวอยู่ตามรอบๆขอบเหรียญท่านผู้ชมฮะแต่เป็นเหรียญที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยแต่ด้านหลังเขาสวยฮะสวยมากๆเลยอ่ะเนาะประมาณนี้เรามีกันอยู่สองเหรียญนะ เรามีกันอยู่สองเหรียญเนี่ย ใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะ เขาจะมีคราบเขียวติดทั้งสองทั้งสองเหรียญเลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะ ปอปาจะลองลองดูนะว่าราคาที่ปอปาขายออกวันนี้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนอ่ะมีสองเหรียญท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ เหรียญละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทก่อนท่านผู้ชมฮะนะ ก็ปอปาเห็นเขาขายกันก็หลักร้อยสองร้อยร้อยห้าสิบ ถึงสามร้อยบาทเลยแต่ปอปายังไม่เคยตั้งราคาเหรียญนี้ก็ลองดูกันก่อนนะฮะเนาะถ้าว่าถูกไปแพงไปเดี๋ยวปอปาก็มาทำรายการใหม่นะอ่ะเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกันก่อนนะฮะไม่ผ่านการใช้งานแต่ก็ติดคราบเขียวฮะมองเห็นไหมท่านผู้ชมประมาณเนี้ยนะอ่ะก็ลองดูนะฮะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญห้าบาทที่ระลึกเช่นเดียวกันนะ มาดูเหรียญที่สองเหรียญที่สองก็เป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมเป็นเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากอันดับที่สามถ้าถ้าอันดับที่สองท่านผู้ชมฮะถ้าพูดถึงจำนวนการผลิตเนาะ นี่คือเหรียญห้าบาทที่ระลึกการแข่งขันกีฬา เอเชียนเกมครั้งที่แปด จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ราวๆสัก ห้าแสน เหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะ ไม่ผ่านการใช้งานแต่ก็สภาพสภาพก็ประมาณแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะ สภาพประมาณแบบนี้ เห็นตามช่องทางต่างๆก็สูงถึงสามร้อย สองร้อยแปดสิบ สองร้อยห้าสิบ บางที่ก็มีฮะ ร้อยกว่าอะไรประมาณนั้น อ่ะใครอยากได้ฮะเรามีกันอยู่สองเหรียญสภาพนี้ดูให้ขึ้นใจนะท่านผู้ชมนะสภาพนี้ อ่ะปอปาเนี่ยประมาณเนี้ยมีอยู่สองเหรียญ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากอันดับที่สองของเหรียญห้าบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะ หลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะ เรามีกันอยู่สองเหรียญนะสำหรับเหรียญ ผลิตน้อยหายาก อันดับที่สาม นี่คือเหรียญของอสมเด็จย่าฮะท่านผู้ชมพระชนมายุ เจริญพระชนมายุครบแปดสิบสี่พรรษาสมเด็จย่ายอดจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ราวๆสักหกแสนเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะ ราคาที่ไม่ต้องพูดถึงเลยของสมเด็จย่าไม่ว่าจะเป็นมีเป็นเป็นเหรียญที่ติดอันดับทั้งห้าบาทที่ลึกแล้วก็สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะเนี่ยสูงถึงสามร้อยเลยพูดถึงตามเพจนะฮะตามเพจสามร้อยห้าสิบยังมีเลยท่านผู้ชม แต่อ่ะ ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้สองร้อยบาท สองร้อยบาทท่านผู้ชมฮะ ปอปาขายขายแบบอาจจะเป็นตามความนิยมด้วยเนาะก็ประมาณนั้นเนี่ยเอาเราก็มีกันอยู่สองเหรียญฮะเหรียญละสองร้อยบาทอนาคต เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะ อี พี นี้ สองร้อยบาทท่านผู้ชมฮะ ก็ลองดูนะเหรียญละสองร้อยบาทโอเคเนาะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูนี่คือเหรียญหายากอันดับที่หนึ่งเลยสำหรับ ครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกท่านผู้ชมฮะชนิดราคาห้าบาทที่จริงเขามีชนิดราคาสิบบาทด้วยนะฮะมีชนิดราคาสิบบาทวันนี้เรามีทั้งห้าบาทแล้วก็สิบบาทเลยท่านผู้ชมฮะ อ่ะสำหรับ ห้าบาทที่ระลึกครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกเหรียญนี้เรามีกันอยู่เหรียญเดียวอ่ะใครอยากได้ ราคาสูงมากฮะช่องทางต่างๆนู้นเนี่ย พันสองพันสาม อันนี้พูดถึงเขาขายออกนะท่านผู้ชมนู่นเลยฮะราคาเกือบ สองพัน บาทเลยท่านผู้ชมฮะแต่ว่าปัจจุบันวันนี้ราคาไม่ใช่แบบนั้นเนาะราคาเขาลดหลั่นลงมามาก สองแสนหกพัน เหรียญฮะท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะฮะ สองแสน กว่าเหรียญเองอ่ะใครอยากได้ สภาพเขาก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเขาไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมแต่ว่าอาจจะเป็นเหรียญที่เจ้าของเดิมนั้นไม่ได้รักษาเปี้ยอะไรประมาณนั้นเนาะอาจจะเจออากาศบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ประมาณเนี้ย แต่ว่าถือว่าไม่ขี้เหร่เลยท่านผู้ชมพูดกันแบบภาษาบ้านนอกนะฮะเอาใครอยากได้ ก็เห็นขายกันปัจจุบันนี้ก็หกร้อย เจ็ดร้อยประมาณนั้น อ่ะเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะเจ็ดร้อยบาท ลองดูนะฮะนะเหรียญละเจ็ดร้อยบาทเพราะปอปายังไม่เคยขายเดียวๆสักเท่าไหร่เลยบางครั้งก็จำราคาไม่ได้ ลองดูนะเจ็ดร้อยบาท โอเคเนาะห้าบาทของการลูกเสือโลก โอเคฮะจบจากห้าบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญสิบบาทที่ระลึก ท่านผู้ชมฮะมาระยะหลังๆเนี่ยนักสะสมระดับอ่ารุ่นคุณเอาไงดีฮะคุณปู่คุณย่าเนี่ยหลายๆคนหลายท่านเลยหรือว่าคุณป้าอายุสูงๆเนี่ยเป็นนักสะสมที่ ไลน์มาคุยกับน้องแอดมินบางคนนี่โทรเข้ามาเลยบางท่านนี่โทรเข้ามาเลยบอกว่าอยากจะส่งเหรียญให้กับช่องของปอปา ก็อยากจะให้คุณปอปาปอปาฝากขอบคุณมากๆนะฮะบอกว่า คืออายุท่านก็มากแล้วประมาณนั้นนะฮะมีนะฮะท่านผู้ชมก็เลยอยากจะนำเหรียญออกให้ทางช่องของปอปานะก็มีหลายคนหลายท่านโอเคเนาะฉะนั้นสังเกตว่าปอปาจะได้เหรียญพวกนี้มาค่อนข้างจะ ไม่บ่อยมากก็จริงแต่ว่ายังได้มาเรื่อยๆท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญเหรียญสิบบาท ที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญตัวติดทั้งหมดเลยเท่าที่ดูท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะเนาะ เหรียญแรกท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆสักเหรียญละสามร้อยบาทเพราะว่าไม่ผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญสภาพสวยก็แล้วกันนะสภาพสวยยังคงเดิมๆของเขาอยู่ นี่คือเหรียญ สิบบาทที่ระลึก ครองราชย์ยี่สิบห้าปีรัชกาลที่เก้าของเราผลิตจากเนื้อเงินนะฮะโอเคนะท่านผู้ชมนะผลิตจากเนื้อเงิน เหรียญรุ่นนี้ก็จะสลับนะท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ก็จะสลับนะถ้าใครเจอพระเศียรตรงบอกปอปานะฮะ นะใครเจอพระเศียรตรงโอเคนะฮะใครอยากได้ฮะเหรียญนี้เหรียญละสามร้อยบาทโอเคนะฮะ ใครอยากได้ลองลองลองไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมินนะฮะท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะลองมาดูฮะนี่คือ สิบบาทที่ระลึกสีเดียว โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่เราเคยซื้อขายเนาะเหรียญเนี้ยเหรียญละสองร้อยบาทอ่ะสวยๆเลยท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานนะปอปาคัดแจ่มๆมาให้กันเลยวันนี้ โอเคนะฮะหลังจากนั้นก็มาเป็นเหรียญทรงนำชนบทให้วัฒนาเหรียญนี้ก็เหรียญละสองร้อยบาทเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมฮะยอดจำนวนการผลิตเขาไม่ได้ถึงหลักล้านนะเหรียญเหรียญประมาณเนี้ยที่ปอปานำมาให้ดูเนี่ย แล้วก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมด้วย หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะนี่คือการไปรษณีย์ไทยใช่ไหมน่าจะใช่ฮะเหรียญนี้ก็เอาใครอยากได้เหรียญละสองร้อยบาทสภาพแจ่มทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยสภาพก็แจ่มทั้งหมดเลยเอาใครอยากได้ฮะการไปรษณีย์ไทยเป็นเหรียญที่ เหรียญสิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะค่อนข้างจะราคาสูงนะท่านผู้ชม น่าติดอันดับกันหลายเหรียญเลยหลายหลายวาระเลยอ่ะสองร้อยบาทท่านผู้ชมฮะ ต่อมาก็เป็นเจ้าฟ้านักวิจัย เจ้าฟ้านักวิจัยฮะเหรียญนี้ สองร้อยห้าสิบบาท อ่ะสองร้อยห้าสิบบาท ใครอยากได้โอเคไหม โอเคไหมสองร้อยห้าสิบบาท หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ เมื่อกี้เราดูสมเด็จย่าชนิดราคาห้าบาทแต่ตรงนี้จะเป็นชนิดราคาสิบบาทนะท่านผู้ชมนะราคาสิบบาท เหรียญนี้หน้าเหรียญสิบบาทปะปาขายสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบท่านผู้ชมฮะ ที่จริงราคาเขาจะสูงกว่านี้แต่ปะปาก็เดินตามการตลาดอยู่นะบางทีปะปาก็ตั้งเองนะเพราะว่าเอาแค่ใกล้เคียงหรือว่ายังไงก็ อืมเนาะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ยประมาณเนี้ย อ่ะไม่ผ่านการใช้งานเก็บอย่างน่าจะเก็บดีอยู่เหรียญเนี่ยท่านผู้ชมฮะชุดเนี้ยเก็บดีทั้งหมดเลย ใครอยากได้สองร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นห้าบาทก็ จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยบาทโอเคนะท่านผู้ชมฮะของสมเด็จย่าแปดสิบสี่พรรษาหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะมาดูตรงนี้วันนี้เหรียญเด็ดๆกันทั้งทั้งหมดเลยดีกว่าอ่ะเนี่ย อันนี้ งานกล้วยไม้ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ กล้วยไม้กล้วยไม้ใครอยากได้เหรียญนี้ สี่ร้อยบาทฮะนะสี่ร้อยบาทนี่แย่งกันเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเหรียญประมาณเนี้ยเอามาวางวางแบ่งปันเนี่ยไม่ค่อยจะเหลือท่านผู้ชมนะ ไม่ค่อยจะเหลือ อย่างเมื่อวานนี้ปะปาวางไปชุดหนึ่งเต็มๆเลยท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญสิบบาทที่ได้ครบทุกวาระเลยนานท่านผู้ชมกว่าจะเข้ามาหลังจากนั้นก็ไม่รู้จะมีมาเมื่อไหร่อีก นะแต่ราคาเขาค่อนข้างสูงท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นชุดเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องโดน เจ็ดแปดพันเดิมๆก็ หมื่นสองพัน อะไรประมาณนั้น อ่ะสำหรับเหรียญนี้กล้วยไม้แห่งชาติฮะอ่ะกล้วยไม้อาเซียนใช่ไหมอ่ะพี่งานกล้วยไม้ประมาณนี้แหละนะปอปาเรียกไม่ถูกละอ่ะใครอยากได้ฮะ สิบบาทกล้วยไม้ สี่ร้อยบาทโอเคเนาะ เดี๋ยวปอปาจะไปเร็วเลยนะฮะเสียงปอปาไม่ค่อยจะมีเพราะไปร่วมสังสรรค์กับเขามาญาติพี่น้องโอเคนะหลังจากนั้นเรามาดูท่านผู้ชมฮะ นี่คือ เหรียญ สิบบาท เจ็ดสิบห้าปีท่านผู้ชมฮะครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลก สองแสนหกพัน เหรียญ อ่ะอันนี้โทษทีท่านผู้ชมฮะ นั่นคือเหรียญห้าบาทห้าบาทท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญสิบบาทครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลก ท่านผู้ชมฮะหนึ่งแสนเหรียญนะถ้าปะป่าจำไม่ผิด อ่ะใครอยากได้ฮะเงาวับวับเลยนะ ซื้อเหรียญนะตามคุณภาพด้วยท่านผู้ชมฮะนะ บางทีก็ถ้าเหรียญเก่าๆเนี่ยก็จะขายก็ได้ประมาณสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย อันนี้ไม่ผ่านการใช้งานเลยวิ่งวิ่งเลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นะ ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ท่านผู้ชมฮะ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย เนี่ยนะประมาณแปดร้อยบาทเพราะเขาสวยท่านผู้ชมฮะนะถ้าไม่สวยปอปาก็ลดราคานะ ปอปาก็ลดราคาเอาเหรียญเนี้ยประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทเนาะ โอเคนะใครอยากได้ลองดูนะฮะ หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นนี่คือหายากอันดับที่หนึ่งแล้วนะสำหรับเหรียญสิบบาทนิกเกิล ปื๊ดท่านผู้ชมฮะ ปีต้นไม้ ปีต้นไม้นานๆจะได้มาสักครั้งหนึ่งท่านผู้ชมฮะ นานๆจะได้มาสักครั้งหนึ่ง ใครอยากได้ฮะเหรียญนี้ สวยจริงๆท่านผู้ชมสวยเลยนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทโอเคไหมฮะสำหรับปีต้นไม้ครั้งหนึ่งปอปาปล่อยไป สี่พันสี่ร้อย เลยนะท่านผู้ชมนะแบ่งปันให้ไป หนึ่งพันสี่ร้อย เลยวันนี้ปอปาขอสามร้อยห้าสิบบาทบางเหรียญก็ จะดูเหมือนแพงนะท่านผู้ชมฮะดูเหมือนราคาจะสูงแต่ว่าถ้าดูคุณภาพของเหรียญแล้วก็ความนิยมนะหลักๆก็ก็คือสภาพผิวของเหรียญฮะถ้าเป็นเหรียญเดิมๆเนี่ย ราคาเขาก็จะสูง โอเคเนาะเอาที่ใครคิดว่าน่าจะเก็บจากอ่าแบ่งปันจากช่องประปาไปได้ก็ลองไปลองไปคำนวณดูนะฮะนะเหรียญเนี้ยอ่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ โอเคนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คือเอาวางไว้ท่านผู้ชมฮะ มาถึงรายการสุดท้ายท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ปะปานำมาแบ่งปันถึงรายการสุดท้ายแล้วอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ยกรมศิลปากรใช่ไหมเหรียญนี้ก็สภาพก็ไม่ไม่ work เท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะผ่านผ่านสนามมาบ้างแล้วล่ะโอเคเนาะเอาก็ประมาณนี้ดูนะฮะ นะก็จะมีเหมือนขอบบิ่นนิดนึงด้านบน สภาพผิวเขาก็หมองบ้างแล้วล่ะท่านผู้ชมอ่ะเหรียญนี้ยังไงดีเอ่ยฮะปะปาลืมราคาทำเว้นวรรคไปนานมากสำหรับสิบบาทสองสี่ที่ระลึก เหรียญนี้ใครอยากได้เอ่ยใครอยากได้ประเดี๋ยวอืมปอปาแบ่งให้ไป เอาไปหกสิบบาทพอท่านผู้ชมนะปอปาจำราคาไม่ได้จริงๆสภาพเขาก็ประมาณเนี้ยเนาะ ปกติเดิมๆเมื่อก่อนก็เป็นร้อยแหละท่านผู้ชมนะแต่สภาพผิวก็ต้องสวยเนาะอ่ะอย่างนี้ปอปาขอหกสิบบาทเนาะ โอเคไหม กรมศิลปากรแน่นอนเลยเหรียญนี้อ่ะโอเคหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเนี่ยเป็นราคาที่ ค่อนข้างสูงนะท่านผู้ชมนะค่อนข้างสูง สำหรับสิบบาทครุฑธนาคารไทยแห่งแรกทั้งสองเหรียญนี้จริงปะปาอาจจะขายเหรียญเดียวหรือยังไงเอ่ยเดี๋ยวมาวางแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะเป็นสภาพเนี่ยดูเอานะน้ำเงาจับเขาเป็นสภาพผิวเดิมๆใกล้เคียงกันเลยสำหรับสองเหรียญนี้สิบบาทครุฑ ธนาคารไทยแห่งแรก ท่านผู้ชมฮะ น่าจะอยู่ที่ราวๆเหรียญละเมื่อก่อนเลยนะสองร้อยสี่สิบสภาพระดับนี้นะฮะ แต่ปะปาไม่รู้เขาขายกันเท่าไหร่แล้วล่ะแต่ปะปาก็ไม่ค่อยจะดูนะฮะนะ ไม่ค่อยจะดู ทางด้านราคาปะปาจะดูเนื้อเหรียญมากกว่าแล้วก็ราคาเดิมๆที่ขายกันเท่าไหร่เมื่อก่อนสองร้อยสี่สิบบาทสองเหรียญนี้ปะปาขอเหรียญละสองร้อย ยี่สิบบาทนะ ใครที่คิดว่าสภาพผิววิ่งวิ่งระดับนี้แล้ว สองร้อยยี่สิบบาท ถ้าแพงไหมก็ถือว่าแพงแต่ว่าท่านผู้ชมฮะก็ลดหลั่นลงมายี่สิบบาทต่อเหรียญสำหรับช่องของปอปานะฮะนะ สำหรับช่องของปอปาโอเคแล้วท่านผู้ชมฮะนี่คือรายการเหรียญที่ปอปามาแบ่งปันหากราคาที่ปอปา บอกกล่าวไปข้างต้นใน อี พี นี้บางเหรียญนะถ้าเป็นที่ปอปาเคยขายออกไปแบ่งปันไปเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ อ่า ต้นไม้หรือว่าจะเป็นของการลูกเสือโลกสองเหรียญเนี่ยปอปาไม่มั่นใจทางด้านราคาสักเท่าไหร่นะแต่ปอปาเห็นว่า เคยครั้งหนึ่งก็เคยขายออกในราคานี้นะเจ็ดร้อย แปดร้อย พันสี่ พันสามร้อยห้าสิบเนี่ยนะยังไงใครที่ดูอยู่ในคลิปเนี่ยก็ลองลองไลน์ไปคุยกับน้องแอดมินได้นะฮะนะเพราะว่าราคาเหรียญที่ปอปาตั้งมาแต่ละครั้งจะไม่เท่ากันนะ จะไม่เท่ากัน โอเคนะฮะเนาะ จบสำหรับการปอปามาแบ่งปันใน อี พี ที่สองของวันที่สองเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารายการเหรียญก็ประมาณนี้เนาะก็สวัสดีปีใหม่กันทุกคู่ทุกคนเลยนะฮะใครอยากได้เหรียญประมาณนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะแล้วท่านผู้ชมฮะใครที่ดูอยู่ณ คลิปล่าสุดวันนี้ เหรียญประมาณที่ปอปานำเสนอไปปอปารับซื้อทั้งหมดนะฮะปอปารับซื้อทั้งหมดนะฮะ สามารถส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบประเมินราคาได้นะใครอยากรู้ว่าเป็นเหรียญเหรียญแบบไหนบ้างก็รีกลับไปดูถ้าจำไม่ได้ฮะก็คือเอาง่ายๆว่าปอปารับซื้อทั้งหมด ราคาสูงอยู่แล้วฮะปอปารับซื้อเหรียญค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะ ฉะนั้นปอปาก็จะขายสูงกว่าใครเพื่อนเหมือนกัน <laughs> เพราะปอปารับซื้อเข้ามาสูงเนาะถ้าไม่ไหวปอปาก็จะบอกบอกเจ้าของเหรียญแต่บอกง่ายฮะ เอฟ ซี ช่องปอปานี่บอกง่ายว่าราคาเหรียญเขาลงนะ คุณเก็บไว้ก่อนไหม หรือว่าให้ราคาได้เท่านี้เขาก็โอเคนะช่องปอปานี่ดีไปอย่างหนึ่งนะเพราะ เจ้าของเหรียญนักสะสมเนี่ยส่งเหรียญช่องปอปาเขาจะรู้ฮะนะเขาจะรู้ฉะนั้นก็ราคานี้พูดกับกับ เอฟ ซี ช่องปอปาได้ง่ายมากก็น่ารักทุกคนเลยขอบคุณมากๆนะฮะอ่ะจบแล้วเนาะผ่านมาหลายนาทีใครอยากได้เหรียญแบบนี้ติดต่อมาที่แอดมินเราได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นหลังไมค์หน้าไมค์หลังไมค์หรือใครอยากจะแบ่งปันขายให้กับช่องของปอปา ปอปารับซื้อทั้งหมดนะฮะประมาณเนี้ยอ่ะโอเคเนาะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ